เจ้าพ่อเสด็จแล้ว คุกเข่าแล้วรวย
ขอเชิญรับชมการถ่ายทอดสด งานประเพณีแห่เจ้าพ่อหลักเมืองสมุทรสาคร ประจำปี 2568 ในวันที่ 3 มิถุนายน โดยบริษัทมหาชัยเคเบิลทีวีจำกัด เริ่มเวลา 8 นาฬิกา 50 นาที พิธีอัญเชิญองค์เจ้าพ่อหลักเมืองสมุทรสาครออกจากศาลเพื่อร่วมขบวนแห่ทั้งทางน้ำและทางบก เวลา 10 นาฬิกา 30 นาที รับชมบรรยากาศการแห่เจ้าพ่อหลักเมืองสมุทรสาครในฝั่งท่าฉลอม เวลา 13 นาฬิกา รับชมขบวนแห่อันยิ่งใหญ่ในฝั่งมหาชัย เริ่มตั้งแต่องค์การสะพานปลา วงเวียนน้ำพุ และเวลา 17 นาฬิกา ขบวนเจ้าพ่อหลักเมืองสมุทรสาครช่วงกลับเข้าสู่ศาล สามารถรับชมได้ทั้งระบบโทรทัศน์ มหาชัยเคเบิลทีวีช่อง 1 และช่อง 2 เพจ Facebook บริษัทมหาชัยเคเบิลทีวีจำกัด ติดตามมหาชัยเคเบิลทีวีในทุกช่องทาง รับชมงานประเพณีแห่เจ้าพ่อหลักเมืองสมุทรสาคร แบบเต็มอรรถรส 3 มิถุนายนนี้ เจ้าพ่อหลักเมืองเสมือนหลักชัย รวมนำชัยให้เจริญรุ่งเรือง